คนที่สักเสือไปเสือหัวขาดเสือ ตัวไหนก็แล้วแต่เสือหัวขาดตัวไหนก็แล้วแต่ พระอาจารย์มีคาถาให้เขาไปท่องไหมครับ
เอาง่ายๆพยคสา
อ่า ครับ
แค่นั้นพอ
พอ
พูดให้ฟังเลยใครที่สักเสือไว้กับตัวไม่ต้องมาเสือหัวขาดหรอก
อ่า อ่าอ่า อ่า
ทำให้เขาเกิดหมายถึงว่า เราจะมีคุณเหล่านั้นอยู่กับตัวเราอยู่ตลอด
อ๋อ
พยคสา
พระยะขสา
ให้ทั้งหมดเลย
อ๋อ อ่า
ทุกสายเลยที่ว่าไปเปิดแล้วเขาได้เห็นได้อะไรเนี่ย
ทุกตัวเลย อ่า อ่าฮะ
ให้เขารู้เลยว่าใช้คำนี้ภาวนาเสกข้าวกินก็ได้
อืม
เสกน้ำกินก็ได้แต่ถ้าดีมากๆเลยสำหรับคนที่สักรูปเสือไว้กับตัว
ครับ ครับ
สักไว้หน้าอกสักไว้ข้างหลังถ้าจับถึง
อ่า อ่า
เสกเหล้าทา
อ๋อ
ดีที่สุดเลยเราหยดเดียวนะไม่ใช่รอเป็นเป๊กเป็นขวดนะ
อ่า อ่า
หยดเดียวเทใส่มือแล้วก็เสกไปเสกว่าคาถาบทนี้
ฮะ พยาคสา
พยคสาเนี่ยเสกไป
อ่าอ่า
จะเสกเท่าไหร่ก็แล้วแต่เสกให้ขนลุกเสกตัวเองขนลุกนะเป่าไปเนี่ยแล้วก็ทา
ฮะ อ๋อ
เอาไปทาถ้ามันอยู่ข้างหลังก็ทาตัวมันดีมาก
ฮะ
อันนี้อนุญาตให้ใช้เลย
ฮะ
ทุกสายทุกแขนงเลยเอาไปใช้ได้เลย
ครับ ครับ
พยคสา
ทีนี้ ครับ